สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ครับ เดี๋ยวมีล็อตพิเศษกับพันธุ์ทุเรียนพวงมณี สูงตามที่เห็นนี้นะครับ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บาท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้ามีประมาณสามร้อยต้นนิดๆนะครับ กับพันธุ์ทุเรียนพวงมณีไซส์นี้สี่ต้นถ้าคุณสั่งลงกล่องนะ สี่ต้นแปดร้อยบาทรวมส่งแล้วนะครับแปดร้อยบาทรวมส่งแล้วแต่ถ้าคุณสั่งแปดต้น หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งแล้วด้วย หรือถ้าจะคุณจะมาซื้อเองหน้าสวนจัดไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นล็อตนี้ผมมีแค่จัดเปิดอยู่ที่สามร้อยต้น โดยประมาณนะครับ ใครที่อยากปลูกพันธุ์ทุเรียนพวงมณี ตามภาพนี้ตามไซส์นี้ตามไลน์นี้ตามที่เห็นตรงนี้นะครับ
ป้าจีมา
ผมพูดเลยนะครับว่า
ป้าจีมายืนหันหลังวัดไซส์ค่ะ
อ่ามายืนมายืนมายืนใกล้ๆต้นหน่อยแล้วว่ามันสูงยังไงเทียบกับคนนะครับ อ่ายื่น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  อ่ายืนตรงนี้ยืนตรงหน้ารถเนี่ยอ่านี่นะครับ กับพันธุ์ทุเรียนพวงมณี
นะสูงเลยคนอีก
สูงกว่าคนป้าจีสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้า
คนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับคนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าโอเคขอบคุณมากครับ แบบนี้กับพันธุ์ทุเรียนพวงมณี character ของพวงมณีนะครับก็จะมีลายน้ำนี่คุณจะมีนะเขาจะเห็นเป็นจุดๆไหมครับ เป็นลายน้ำนะครับเป็นจุดๆแบบนี้ลายน้ำนะครับ อันนี้เป็นล็อตพิเศษของพวงมณีล็อตนี้นะครับพวงมณีล็อตนี้นะ มีประมาณสามร้อยต้นนิดๆถ้าเพื่อนสมาชิกสนใจสั่งซื้อลงกล่อง แบบเนี่ยตัวอย่างในเนี้ยเนี่ยแล้วก็มีในรถอีกเนี่ยมีในรถอีกเนี่ยอย่างเงี้ยนะมีในรถอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายโซนนะครับเพื่อ จัดส่งนะครับ สี่ต้นแปดร้อย รวมส่งแล้วนะครับ สี่ต้นแปดร้อยบาทลงกล่อง สี่ต้นแปดร้อยบาทลงกล่อง ถ้าสั่งซื้อแปดต้น หนึ่งพันสองร้อย รวมส่ง สั่งซื้อแปดต้น หนึ่งพันสองร้อย รวมส่ง หรือว่าถ้าคุณเดินทางมาซื้อเอง วันนี้พรุ่งนี้หรือของยังมีให้คุณอยู่เนี่ยนะ ชุดนี้ล็อตนี้ ผมขายไปเลยครับว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับพันธุ์ทุเรียนพวงมณี ประมาณ สามร้อยกว่าต้นนี้นะครับ ใครสนใจ ลูกค้าเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศทั่วโลกนะครับทั่วโลกอาจจะได้แค่ดูแล้วโทรมาที่บ้านซื้อนะครับ เราขายในประเทศนะครับก็ ใครที่อยู่ในตรงไหนของประเทศไทยนะตรงนี้นะครับหรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้วจะส่งไปที่บ้านในภายในประเทศนะครับ ชุดนี้คือพันธุ์ทุเรียนพวงมณีของแท้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพวงมณีหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ สูงแบบนี้เมื่อกี้ทีมงานผมสูงหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้เนี่ยมันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบแล้วนะ ผมบอกอีกครั้งนะครับลงกล่องนะ ลงกล่องนะครับ ใส่กล่องอย่างพัสดุอย่างดีทุกท่านเป็นเคยเห็นอยู่แล้ว หลายท่านนะครับถ้ายังไม่เคยเห็นไม่รู้จักเราติดตามดูได้นะครับ สี่ต้นแปดร้อย แบบนี้นะครับสี่ต้นแปดร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศกล่องแบบมาตรฐานแพ็กเกจอย่างดี กับอย่างที่สองซื้อ แปดต้น พันสอง ส่งฟรี แปดต้นพันสองส่งฟรี หรือจะมาซื้อเองที่หน้าสวนผมพูดอีกครั้งนะครับ หรือคุณจะเดินทางมาซื้อเองที่หน้าสวนกับคนทุเรียนพวงมณี ล็อตนี้ เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เท่านั้นนี่ให้ดูตัวอย่าง นี่นะครับ พวงมณีจะมีลายน้ำนะครับพวงมณีจะมีลายน้ำเป็น character ของใบ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานผมกำลังจัดเทียบจัดเรียงสถานที่อยู่นะครับล็อตนี้เราก็ กำลังจะย้ายไปอยู่อีกโซนหนึ่ง ก็เลยเอ้ย เอามาจัดโปรโมชั่นให้กับเพื่อนสมาชิกดีกว่านะ ว่า เผื่อใครสนใจอยากปลูกทุเรียนพันธุ์พวงมณีที่ราคาจำหน่าย ส่งจีน ช่วงนี้ราคาสูงนะครับ ราคาเปิดดูที่ผมดูออเดอร์ของทางโรงรับซื้อนะตอนปัจจุบันนี้นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ กิโลนะครับ ตอนนี้เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับกับพันธุ์ทุเรียนพวงมณี ที่เปิดรับนะครับถ้าใครมีลูกนะ สนใจ สั่งซื้อได้เลยนะครับผมจะพิมพ์คอมเมนต์ไปอีกทีหนึ่ง สรุปเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกท่านจะได้ที่อาจจะยังไม่เห็นโพสต์จะได้เห็นคอมเมนต์ คอมเมนต์ของเราตรงนี้นะครับ โอเคผมส่งไปแล้ว พวงมณีครับระบบรากสมบูรณ์ นะครับผม ให้ดูนะครับดูต้นดูทรงนะครับดูแบบนี้กิ่งสมบูรณ์แข็งแรงไม้แก่งแล้วนะครับไม้แก่งแดดละนะครับไม้แก่งแดดละอันนี้คือตัวอย่างที่ทีมงานกำลังจะย้ายไปนะครับ ทีมงานกำลังจะย้ายไป อีกโซนหนึ่ง ผมก็เลยให้เขาตั้งไม้ให้กับเพื่อนสมาชิกดูว่ายังไงดี นะครับว่ายังไงดีใครสนใจบ้าง ใครสนใจบ้างนี่สวยๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวอย่างเลยนี่เดี๋ยวย้ายรอโซนเลย เผื่อใครจะมาเหมาสามร้อยไปเลย หรือ อยากจะซื้อลงกล่อง สวยๆแบบนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้นะนี่หลบรากสมบูรณ์นะครับทุกต้นอย่างนี้เลยสมบูรณ์ จ่ายเพียงแปดร้อยคุณได้สี่ต้นพร้อมส่งนะแปดร้อยบาทสี่ต้นพร้อมส่ง อีกครั้งนะครับ สี่ต้นแปดร้อยพร้อมส่ง สี่ต้นแปดร้อย พร้อมส่ง แปดต้นพันสองพร้อมส่ง แปดต้นพันสองพร้อมส่ง มาซื้อหน้าสวนเอาราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนี่ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามร้อย คุณเอาล็อตนี้ไปเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณเอาล็อตนี้ไปเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแบบนี้ ให้ดูกัน ตอนนี้กำลังย้ายโซนแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเทหินปูพื้นใหม่นะครับ ทำให้แผ่เอ่อเรียกว่าทำให้ปลำสวนของเรานี่ครับปลอดโรคนะครับ ปลอดโรคนะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อพันไม้กับเราเนี่ย คุณจะได้พันไม้ที่คลีนนะครับแกร่งแดดแล้วก็ปลอดโรค นี่นะครับเราเคลียร์หมดเลยตอนนี้กำลังปรับพื้นที่ให้สะอาดสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการย้ายไม้ย้ายโซนกันนิดนึง คุณสนใจตรงนี้ผมพูดเลยไม้มีไม่เยอะ ล็อตนี้ประมาณสามร้อยต้น ล็อตนี้ประมาณสามร้อยต้นนะครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยช่องทางก็คือ add ไลน์ เรามีไลน์ร้านนะครับไม่ใช่ไลน์มือมือถือนะครับ แต่ท่านอาจจะ add ไลน์มือมือถือผม ไลน์มือถือป้าตุ้ย จะไม่ค่อยมีคนอ่านนะครับเพราะตัวส่วนตัวไม่ค่อยเล่นไลน์นะครับ แต่เราจะมีไลน์ร้าน เป็นไลน์ที่เราประกาศ Public ไปนะครับเป็นสาธารณะว่าชื่อของมันก็คือ s i S I K I N G P A N D U R I A N มาจะอ่านว่า at kingpandurian at kingpandurian นะครับ หรือกิ่งพันธุ์ทุเรียน นะครับสามารถสั่งซื้อทางนั้นได้เลยผมมีพนักงานและทีมงานคอย support ตอบคำถามการสั่งซื้อให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับสวยๆแบบนี้ นะตอนนี้ก็ย้ายทรงย้ายโซนอยู่นะครับไม้นี้ปรับแก้นะครับ แล้วก็ให้สะอาดสะอ้านนะครับสมบูรณ์นะให้ดูการทำงานเนี่ยเราทำงานทุกวัน ทำงานสวนทุกวันนะครับก็คือให้ต้นต้นพันธุ์ของเราเนี่ย สะอาดสมบูรณ์ปราศจากโรค ต้นไม้ต้องแกร่งถึงมือลูกค้าหรือเพื่อนสมาชิกจะต้อง ปลอดภัยนะ การขนส่งเราผม present หลายรอบแล้ว เราน่าจะจัดส่งดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับ ด้วยเครื่อง machine แพ็คอย่างดีทำอย่างดีนะครับแล้วก็มีผู้ให้บริการมารับถึงที่สวน ไม่ได้ไปส่งต่อที่สาขานะครับ มารับที่สวนปุ๊บ เข้ากรุงเทพเลย เข้าจุดกระจายสินค้าเลยแล้วก็ส่งต่อเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศเลยนะครับ อันนี้คือที่เราดีลกันไว้นะครับ นี่นะครับพวงมณี จะต้องมีลายน้ำจะต้องมีลายน้ำแบบนี้ ผมจะจบลายละ ผมจะจบลายละ ผมพูดอีกครั้งหนึ่งสี่ต้นพวงมณีไซส์อย่างนี้นะไซส์แบบนี้เลย สี่ต้น แปดร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศ สี่ต้นแปดร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศ มีประมาณจำกัดนะครับประมาณสามร้อยต้นได้ สามร้อยต้นได้นะครับ แปดต้น หนึ่งพันสองร้อยส่งฟรี แปดต้น หนึ่งพันสองร้อยส่งฟรีไปแล้วครับเอาไปเก็บที่แล้ว ซื้อเองหน้าสวนล็อตนี้ล็อตเดียว จัดไปที่ราคาห้าสิบครับเปอร์เซ็นต์ครับ เหลือเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เหลือเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท คุณมาซื้อเองหน้าสวนล็อตนี้นะคุณบอกว่าผมอยากได้พวงมณีล็อตนี้ที่ไลฟ์อยู่ ล็อตโปรจัดไปครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังย้ายโซนละ เดี๋ยวเอาไปวางเรียงสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ สนใจสั่งซื้อลงกล่องหรือมาซื้อเอง ไปแล้วครับ ผมจบไลฟ์แล้วนะ อันนี้ผมประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นแล้ว ดูบนสามล้อแล้วกันมันใหญ่ขนาดไหนนะ ดูบนสามล้อแล้วกันนะครับว่ามันไซส์ไหนนะ แบบนี้ สี่ต้นแปดร้อยบาทส่งฟรีทั่วประเทศ แปดต้น หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีทั่วประเทศ เดินทางมาซื้อเองล็อตนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท จัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไปแล้วผมไม่มีตัวโชว์แล้วเข้าไปเก็บละนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ดู ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้ นะครับ สายพันธุ์ทุเรียนเรามีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสายพันธุ์ เอ้ยมากกว่าร้อยสายพันธุ์ก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะเยอะไป <laughs> มากกว่าร้อยสายพันธุ์ตีเลขกลมๆไปนะครับใครที่สนใจกิ่งพันธุ์ทุเรียนนะครับ ยินดีต้อนรับ นะครับ มีสถานที่จริง บนโลกใบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นนายหน้าใครนะครับ ขายเองครับสวนขายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าเรามีรองรังแล้วก็ ขั้นตอนการเลี้ยงการดูแล ให้อยู่แล้วนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ของเราเนี่ยก็จะสะอาดสะอ้านนะครับเราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้ดี อันนี้ดาวกระจาย ผมพูดเลยว่าดาวกระจายโคตรอร่อยเลยนะครับ โอเคพวงมณีโปรโมชั่นไปแล้วนะครับโปรโมชั่นไปแล้ว เดี๋ยวดูการทำงานคร่าวๆอีกนิดนึงนะครับดูการทำงานคร่าวๆอีกนิดนึงนะครับ แบบนี้ว่ายังไงบ้างนะ อ่า ตรงนู้นก็เป็นมังคุด ฝั่งนู้นก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นเบญจพรรณเนาะ นู่นเลยนะครับนู่นอีกเพียบเลยนะครับหมอนทองหรือพันธุ์อื่นๆนะครับ โอเค อันนี้ชมพูสีอันนี้ชมพูสีนะครับดาวกระจายตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นทองย้อยฉัตรนะครับมีหลายตัวนะครับ กบตาเท่านะครับป้ายนู้นนะกบตาเท่านะครับกบตาเต่ามี สูงสูงนี่กั้นยาบุญยังนะครับกั้นยาบุญยังโอเค ก็ขอบ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ถึงตอนนี้นะครับถ้าคุณสนใจพวงมณีล็อตเมื่อกี้โปรโมชั่น สี่ต้นแปดร้อยบาท เท่านั้น ส่งฟรีทั่วทั่วประเทศด้วยนะครับ แปดต้น หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีประเทศมาซื้อเองหน้าสวน มีเพียงสามร้อยต้นนะครับซื้อเองหน้าสวน หั่นไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีนะครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมว นะครับผมเขตติดต่อกับจังหวัด ระยองนะครับ เราอยู่เขตติดต่อกับระยองนะครับผม ถ้าคุณสนใจเดินทางมาที่สวนคุณ search แผนที่ใน Google ได้เลยครับว่าสวน ลุงหมู ป้าตุ้ย พันไม้พิมพ์ติดกันเลยนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้คุณจะเจอสองสาขา มันจะเขียนว่าสาขาสำนักงานใหญ่ กับสาขาสองนะครับถ้าคุณสนใจ ทุเรียนหมอนทองและ ทุเรียนหลากหลายสายพันธุ์มากกว่าร้อยสายพันธุ์คุณมาที่สำนักงานใหญ่ครับ แต่ถ้าคุณมาสาขาสองคุณจะได้หมอนครับได้หมอนและหมอนมีหลายไซส์ด้วยนะครับ ให้เลือกใช้ สาขาหนึ่งสาขาสองห่างกันประมาณ แปดถึงเก้า กิโลเท่านั้นนะครับอยู่ที่แก่งหางแมวทั้งคู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูถึงตรงนี้ ดูเราทำงานณตรงนี้ของจริงนะครับของจริงทำงานจริงๆยกนิ้วหน่อยเลย ต้องบอกว่าไงนะ ฮะ บอกให้หน่อยสิ
บอกว่าไงอะ
ตะโกนให้หน่อยสิ มาซื้อนะคะ ตะโกนให้หน่อยสิอย่าเคี้ยวหมาก
มาซื้อนะคะ
อ่าโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ